เฝ้าเลิกกันแน่พอผู้สาวขา เลาะ ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นัดกันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่ บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดัน แต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่พอผู้สาวขาเลาะ อยากเป็นผู้สาว ผู้สาวขาเลาะ สิสมอายบ่
อันนี้คือจะไปให้อาหารแมวก่อน วันนี้มีโต๊ะจีนแมวกับโต๊ะจีนหมา
ที่
อ่า
ได้ประกาศไปแล้วใช่ไหม
ใช่ รวบรวมเงิน ยอดบริจาคก็หลักหลายล้าน
เอาร้านแรกก่อน
แรก
ไปเดี๋ยวเราจะตามไปดู เดี๋ยวเราจะตามไปดูยูทูบเบอร์นะครับว่า วันนี้จะมีการให้อาหารแมวและก็อาหารหมานะครับเพราะว่าเรา ในภาคกลางวันเราได้เฉลี่ยเรี่ยไรนะครับได้เงินร่วมเกือบ1,000 บาทนะครับวันนี้หมาทุกตัวแมวทุกตัวที่อยู่บริเวณนี้จะได้รับประทานอาหารแบบของดีกันเลยทีเดียว แบบปีหนึ่งไม่เคยได้กินแบบนี้เลยวันนี้หมาจะแดกของดีแล้วครับเอาตามไปดู หลังจากที่ได้ทำบุญบ้านไปแล้วนะครับวันนี้เราก็ จะมาให้อาหารแมวนะครับ อาหารหมาทุกตัวที่อยู่ซอยนี้นะครับได้รับประทานกันแบบอร่อยนะครับเพราะว่า เป็นทุกปีนะครับที่เราจัดขึ้นนะครับทำบุญที่บ้านแห่งนี้นะครับ ประมาณวันที่1ไม่เกินวันที่3ของทุกปีนะครับต้องมีการจัดงาน อันนี้ครับยูทูบเบอร์ ก็รู้สึกหัวจะล้านไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องของหัวล้านนะครับเรื่องของหมาต่อไปเราจะพาไป ท่านไปพบโต๊ะจีนหมานะครับวันนี้ ที่นี่จะเรียกกันว่าตะวันเหลืองนะครับ ถ้าตะวันเหลืองขึ้นนะครับ หมาทุกตัวจะมารวมกันที่สี่แยกแห่งนี้นะครับ ตะวันเหลืองนะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับสังเกตนะครับสังเกตนะครับ เหลืองๆอยู่หลังด้านหลังผมนะครับ ที่นี่ที่เดียวนะครับไม่มี วันมืดนะครับ กลางคืนก็จะมีตะวันเหลืองนะครับกลางวันก็จะมีตะวันแดงไม่ใช่ตะวันแดงผับนะครับตะวันแดง นะครับให้แสงสว่างนะครับสังเกตบริเวณรอบข้างตัวผมครับ เริ่มเหลืองแล้วนะครับพื้นที่บริเวณใกล้เคียงนะครับจะเหลืองแม้แต่ โทษนะครับ แม้แต่หัวผมนะครับ <laughs> เหลือง แย่ ที่อื่นเหลืองไม่ว่านะครับเหลืองถึงหัวนี่นะครับ ก็บางทีก็ต้อง สะเทือนใจเหมือนกันนะครับไม่เป็นไรครับเป็นเรื่องของธรรมชาติครับเกิดแก่นะครับ แต่ไม่ถึงก็ตายแล้วครับแค่เกิดแก่นะครับ อย่าให้ถึงก็ตายเถอะเอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ เอาว่า โต๊ะจีนหมานะครับ ที่ว่านี้นะครับ ดูว่า คนที่จะมาเลี้ยงเป็นใครนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เขาเป็นใครนะครับถึงมีใจบุญใจ เอื้ออารีขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปนะครับ อย่าเสียงดังนะครับเดี๋ยวเขาจะได้ยินนะครับเรากำลังจะแอบไปดูนะครับการให้ โต๊ะจีนหมาที่นี่ที่เดียวครับไปดูกันเลยครับ ไป ยังไม่เจอเลยเนี่ย ยังไม่เจอนะครับยังไม่เจอนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเราตามไปดูเรื่อยๆ เขาทำไงกันเนาะโต๊ะจีนหมานะครับเดี๋ยวเราตามไปดูนะครับ โอ้ดูรถดิ10 กว่าคัน นะครับที่บ้านนี้ค่อนข้างจะมีฐานะนิดนึงนะครับรถจะเยอะกว่าคนนะครับ ไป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 ตามไป เขามีอะไรกันน่ะเขามีอะไรกันในนี้ ทำไมดนตรีทั้งเร้าใจจริง มาแล้วครับนี่ครับที่เราตามหานะครับคนที่ใจบุญนะครับที่จะมาให้อาหาร แมวหมานะครับเดี๋ยวเราตามไปดูนะครับว่าเขาเป็นใครกันครับตามมาครับตามผมมา แล้วนี่คืออะไรเนี่ยครับอ๋อเขาจะมีดนตรีบรรเลงด้วยนะครับก่อนที่จะให้อาหารหมานะครับคือเพื่อหมาโดยเฉพาะ
เจ้าพระยา แดนดินที่มีมนตราดอกไม้บูชานาวันสงกรานต์ ประเพณีแต่เก่า สาวเลือด
เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูนะครับว่าโอ้ไฟแสงสี
ยนั้นเคยพร่ำสอนขยันเหมือนมอนช่างเป็นสุขใจ ปันมอเห็นและมอยปันมอเห็นและมอย รักสาวมอนคน ปากที่เรียวและยิ้ม อิ่มดังนาพระรามดูดีน้องนางคนงามเมื่อเห็นเมื่อยามเธอเอ่ยวาจา อกเอวบางร่างตี เกี่ยวภาษาหัวใจความจริงไม่ต้องอายใครฉันรักสามวัยน้องนางบ้านหมอ
ตามมาครับตามเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูนะครับว่า
สาวมอนแม่เม
การเลี้ยงโต๊ะจีนหมาที่นี่เขาต้องมีดนตรีฉลองก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับตามมาครับตาม
พักหัวใจไว้ก่อนพักหัวใจพี่ชายไม่อายไม่อายนะสาวมอนคนงาม แม่เมยนะแม่เมย
ไปแล้วครับไปแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว ตามไปดูนะครับว่าเขาเลี้ยงกันยังไง มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มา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 
ไม่ใช่วันนี้จะทำให้เลี้ยงมัน อันนี้ทำเลี้ยงมันต่างหาก
ไปที่ถนนไฟเหลืองนี่
รู้แล้วนี่ยังไม่ได้ให้หมานี่ให้แมวก่อน
อันนี้ซ้อมก่อนใช่ไหมโอ้โหแล้วก็ไม่บอกถ่ายทอดสดสองช่องเลยนะมาสองช่องเลย อ๋อเอาโอเคโอเค ยังไม่ถึงเวลานะครับเพราะว่าโต๊ะจีนยังไม่ตั้งนะครับ อันนี้เป็นการซ้อมก่อนนะครับ งานนี้นะครับจะบอกตรงๆว่ายังไงดีนะครับว่า นึก เป็นไงแสงสีเสียง น้องเป็นไงไฟแสงสีเสียง นี่ก็คนใจบุญอีกคนนะครับที่อยู่บริเวณนี้นะครับคนนี้ก็จะเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมกับโต๊ะจีนหมานะครับตอนนี้เราจ้างคนมาเต้นให้หมาดูนะครับเพราะว่าเป็นงานใหญ่นะครับ คือเป็นงานแปลกๆนะครับพิธีการนี้เราจะมีจ้างดนตรีมานะครับ หมาจะได้รับประทานอาหารแล้วก็จะได้ชมคนเต้น ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องดีใจกับหมาด้วยนะครับ จ้างคนมาเต้นให้หมาดูนะครับหลังจากหมาได้ดูดนตรีเสร็จแล้วก็จะไปรับประทานอาหารกันนะครับที่สี่แยกไฟแดง โอ้สุดยอดเลยครับเดี๋ยวเราจะ